โอ้มืดตึบเลย เปิดไฟหน่อยเลย เปิดไฟรีน่ะ เออนั่นแหละแก้วเรา เอา ของใคร
เสร็จแล้วครับ เยี่ยม
ร้อยเจ็ดห้านะครับ ตัวนี้ ร้อยเจ็ดห้าเดี๋ยว ลูกค้าบอกว่ารถเหยียบไม่ค่อย
เสียงเสียงเสียงมันปุ๊บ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  ดูเสียงครับมาดูเสียงครับ แมปครับแมปคันนี้แมป
โอ้ ทำไมได้อย่างนี้ล่ะ ฮะ
โอเท่ ลองลอง ลองขับ
ควันออก
ลอง
ส่องส่องดูมีควันไหม
สุดจัดสุดจัด ลองขับดูเดี๋ยวเราขับ
ที่ประตูฝั่งโน้นนี่ เดี๋ยวลองขับดูก่อนว่ามัน มาโชเฟอร์ไปไหม นี่ ไอ้ป้อมไปไหมป้อมมา มาวะ
มาจะถ่ายให้
ถ่ายอยู่ไหม มีการโตกับดีๆป่ะ
เดี๋ยวอะ อันนี้ก็ มาลองครับ แมปเพิ่งแมปเสร็จครับเพิ่งแมปเสร็จครับ โอ้โหโอ้โหโอ้เบาเบา <laughs> เบาเบาเบาอาจารย์เบา ขอตัดหน่อยขอตัดหน่อย โอ้ สายจวด โอ้ ไปรีบเลยทีเดียว พามาดูรอยครับพามาดูรอยช่างเอี๋ยวครับ นี่นะครับ รอยออกตัวเมื่อกี้ เพิ่งมีแบบเสร็จนะครับ มันมาดเลย ก็มาอยู่ร้านช่างจีนะครับวันนี้ คอยดูขามาครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับโอ้ โอ้โหโหเบาเบา รอจริงครับคันนี้ ไอ้เบิ้ลตัดหน่อย โอ้ รอเลยคันนี้ <laughs> สุดสุดสุด เฮ้ย เดี๋ยว
แป๊บเดียวเองขึ้นปึ๊บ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  ลองดูดิเอ้าลองดูก่อน ไม่ต้องลอง
ลอง ลองเลยครับ
ฮะ รู้แล้ว ไอ้ที่ไง ไม่ต้องลอง คนขับบอกว่าไม่ต้องลอง ออกตัวรอ
ลองฟรีเลยเมื่อกี้
รอไม่เสียตังค์ ดังอะไรวะเก่งๆหาเรื่อง
อ่านอกถนน
อ๋อทีนี้
นอน
นึกว่าจะท่อไอเสียเรา มันไม่มีเป๊ปใส่เนาะ มันก็เลยดังนุ่มๆ แต่ถ้า
เขามาเสียมันเป็นปีดหน่อย
แต่ถ้าใส่แป๊บดังกว่านี้อีก
เลื่อนเลยแหละ
แค่นี้ก็พอแล้ว
ให้เจ้าของรถเขาโล่หน่อยมันก็ได้หรอก
เนี่ยมันสั่นนี่เนี่ย
ขาดเนาะ
มันสั่นนะตัวเนี้ย แต่รอบก็มาไวแล้ว
รอเลย คุ้มเลยงานนี้
คันเร่งมาไวกว่าเดิมไหมกดเมื่อกี้ แต่ก่อนเป็นยังไง
โอ้ยเหยียบเกือบจำ
ฮะอันนี้แตะนิดเดียวเอง
เหยียบ
แต่ก่อนนี่ยืนเหยียบก็ไม่ไป
ขึ้นเนินขึ้นเนินสังขะ
ลองดูด้วยแล้วก็เบอร์โทรที่ ผมไอ้เนี่ยลองดูรถเปล่ารถหนักมันเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรบอก
นั่นแหละเขาโทรบอก
คิดค่าเสียหายเท่าไหร่
อู้ อู้
เฮ้ยชอบแต่เราจิ้วจะจิ้วเงี้ยมันจะจิ้วมันไม่จิ้วนะ
อู้
จิ้วจิ้วไงหรอ
อู้จิ้ว
นั่นแหละ ที่ไกลๆกันแล้วก็เท่
แต่เสียงมันไม่ได้ยัดแป๊บไงเสียงมันก็เลยไม่โหด
นั่นแหละ
นี่ก็
ชอบเท่พี่กัน
มาจูนอยู่ร้านช่างเจครับ อะไร ไปแล้วไป เออเดี๋ยวก็จะมาอีกดอก ไปเลย โอ้โน ดับได้ไงอ่ะ โอ้ยขับรถดับ โอ้ ลืมไปว่ามันพอมันขึ้นมอ เก็บของหมดแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ ฮะสายฟงสายไฟเก็บหมดแล้วใช่ไหม สายชาร์จอ่ะ ก็ เรียบร้อยแล้ว เขาดูจะตามแกทันถึงไหน โอ้ตามไม่ทันหรอก ไปละโอเคครับสนใจก็โทรสอบถามกันได้นะครับ ตัวนี้ Hino รถไทยโอเคครับสวัสดีครับ